สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน บทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 12 ในเทศกาลธรรมดานะครับ เรามาปักหลักถ่ายทำกันในวัดนบุญอันนา จังหวัดสมุทรสาครนะครับหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกเขตนี้ว่าเขตท่าจีนนะครับ ก็หลายตอนแล้วนะครับเราจะเห็นวัดสง่างามสวยงามเดี๋ยวนี้พ่อก็มาเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสประจำอยู่ที่วัดนบุญอันนาท่าจีนนี้นะครับติดกับทะเล ชาวบ้านมีอาชีพจับปลานะครับก็ออกเรือออกจากปากอ่าวจากวัดท่าจีนเป็นปากอ่าวเข้าไปสู่อ่าวไทยแล้วก็จับปลากันนะครับ ในวันนี้บทพระวรสารนะครับและสิ่งที่พ่อจะพูดเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับทะเลลองฟังดูนะครับ วิธีเดียวที่เราจะพบพระเจ้าคือการโน้มศีรษะลงกราบ แด่พระองค์ วิธีเดียวเลย เธออยากพบพระเจ้าวิธีเดียวที่เธอต้องโน้มศีรษะลงกราบลงไป เธอถึงจะพบพระเจ้าได้ นักเดินเรือผู้เชี่ยวชาญในมหาสมุทรชาวประมงเฒ่าผู้ออกเรือหาปลาตั้งแต่ เล็กตีนเท่าฝาหอยเดินเรือไปทั่วเจ็ดย่านน้ำ พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีวิชาความรู้การเดินเรือสำนักไหน สามารถเอาชนะคลื่นลม ในวันที่ทะเลบ้าคลั่งได้ คนที่มีประสบการณ์ออกเรือจับปลาจะเป็นเรือเล็กเรือใหญ่เขาสรุปชีวิตเขามาเหมือนกันหมดแล้วในวันที่ทะเลบ้าคลั่ง ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถใดของมนุษย์จะสามารถเอาชนะคลื่นลมได้ ค่ายทะเลบอกเราว่าธรรมชาติทั้งหมดนี้เหนือความควบคุมของเรามนุษย์ พวกเขาผู้มีประสบการณ์ความน่ากลัวของคลื่นลมพายุในมหาสมุทร พร้อมใจยอมรับว่าพระเจ้าเท่านั้น ที่ทรงเป็นผู้กำหนด และสยบกำลังมหาศาลของทะเลได้ ความจริงข้อนี้สะท้อนต่อปัญหาในหนังสือโยบที่เราจะอ่านกันในวันนี้ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกามีวิชาเดินเรือกับพวกนาวิกโยธินพวกทหาร แต่ก็จะมีหลักสูตรหนึ่งที่บอกว่าที่สุดแล้วทุกคนต้องสวดขอต่อพระเป็นเจ้าเพราะไม่มีใครจะควบคุมทะเลได้ เป็นสิ่งที่คนในโลกเขายอมรับว่ามีบางอย่าง เราไม่สามารถควบคุมได้ยกเว้นองค์พระผู้เป็นเจ้า บทอ่านที่ 1หนังสือโยบเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นเพื่อตอบคำถาม ที่คนยุคนั้นคาใจไม่สามารถตอบได้ยุคสมัยของโยบนะครับประมาณสัก300 ปีก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้นะครับ มันมีคำถามคำถามหนึ่งที่คาใจ แล้วคนในโลกนั้นตอบไม่ได้แล้วหนังสือโยบเนี่ยพยายาม จะคิดพิจารณาปัญหานี้โยบก็ตอบไม่ได้ครับก็คือว่า ทำไมคนดีดูเหมือนไม่ได้ดี ทำไมคนชั่วดูเหมือนเจริญรุ่งเรืองเป็นปัญหาคาใจคนมาทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้น ผู้เขียนดำเนินเรื่องให้โยบเป็นคนดี มีครอบครัว ลูกหลานมากมาย มีทรัพย์สมบัติมีฝูงปศุสัตว์ รักพระเจ้า แล้วก็มีความสุขดี วันหนึ่งปีศาจทูลพระเจ้าว่าที่โยบรักพระเจ้าเป็นคนดีก็เพราะเขามีทรัพย์สมบัติและลูกหลานมากมาย ลองให้มันไปกระทำให้โยบยากจนเจ็บป่วยดูสิ โยบยังจะรักพระองค์อยู่อีกหรือ นะครับเขาเขียนเก่งนะครับคนเขียนเรื่องนี้นะครับพระเป็นเจ้าตรัสว่าไม่จริง ที่โยบรักพระเจ้านั้นเพราะโยบเป็นคนดี พระองค์ทรงอนุญาตให้ปีศาจไปกระทำอะไรกับโยบก็ได้ยกเว้นเพียงอย่างเดียวคืออย่าทำให้โยบถึงแก่ความตาย ปีศาจก็เริ่มเลยนะครับโยบสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ทรัพย์สินครอบครัวแล้วที่สุดตัวเองก็เป็นโรคผิวหนังผุพองเต็มตัว เนื้อเรื่องดำเนินไปเป็นบทละครนะครับ จากนั้นก็จะมีเพื่อนของโยบ3คนมาเยี่ยมนะครับคนหนึ่งชื่อเอลิฟัสเป็นคนสูงอายุมีประสบการณ์ผ่านชีวิตมามาก อีกคนหนึ่งเป็นคนวัยกลางคนชื่อบิดัด และอีกคนหนึ่งชื่อโสฟาอายุน้อยที่สุดแต่งตัวเนียบที่สุดอันนี้ พระคัมภีร์หรือข้อเขียนของคนโบราณนี่เขาเก็บรายละเอียดเก่งนะครับพอเราอายุมากขึ้นบางทีเราก็ไม่สนใจเรื่องแต่งตัวแล้วล่ะครับเราใส่อะไรก็ได้ใส่เสื้อผ้าให้มีใช้ก็พอแต่คนหนุ่มนี่ต้องแต่งให้แบบโอ้โหมียี่ห้อมีแบรนด์นะครับเขาบอกว่าเพื่อนทั้ง3คนเนี่ยมาหาโยบนะครับมาทำอะไรครับ ก็มาตำหนิโยบบอกว่าแกต้องทำบาป ไม่มีหรอกคนดีๆจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นกับครอบครัวเป็นโรคร้าย แล้วเพื่อนทั้ง3คนก็จะพูดแบบนี้นะครับ คนที่แต่งตัวเนียบที่สุดเวลาพูดก็จะหันมามองผู้อาวุโสทำนอง ขอความเห็นสนับสนุนจากผู้อาวุโส เพราะฉะนั้นเมื่อเขียนเป็นบทละครเนื้อหาที่สนทนากันของเพื่อนทั้ง3คนกับโยบจึงสำคัญ ที่จะแฝงไว้ด้วยความคิด คำอธิบายปัญหาต่างๆที่มนุษย์ไม่เข้าใจ ใส่ไว้ในปากของตัวละครทั้ง3คนที่พูดคุยกัน และแน่นอนย่อมมาถึงคำถามที่เพื่อนๆถามโยบว่า แกไปทำอะไรมาถึงได้รับผลร้ายถึงเพียงนี้ และโยบก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่ได้ทำอะไร ซึ่งดูเหมือนขัดแย้งกับสิ่งที่เขากำลังได้รับเพราะเขาเป็นคนดี และรักพระเจ้าทำไมสิ่งเลวร้ายจึงเกิดขึ้นกับเขา บทอ่านที่เราอ่านกันในวันอาทิตย์นี้คัดมาเพียงสั้นๆนะครับเป็นประโยคที่พระเจ้าตรัสตอบโยบหลังจากที่โยบพยายามจะหาคำตอบให้ได้ในเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับตน เหมือนกับมนุษย์พยายามจะอธิบายทุกอย่างและบางทีก็โทษพระเจ้าว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เข้าใจในสิ่งนี้ทำไมพระเจ้าใจร้ายทำไมพระเจ้าทำกับเขาเช่นแบบนี้ ซึ่งเป็นคำตอบของผู้เขียนหนังสือโยบ ที่พระเจ้าทรงดลใจให้เขาตอบปัญหานี้ในยุคสมัยนั้นว่า เราไม่สามารถเข้าใจเรื่องเหล่านี้ได้ทั้งหมดเพราะเราเป็นเพียงสิ่งสร้างประดุจฝุ่นดิน เมื่อเทียบกับพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างโลกจักรวาล เพราะฉะนั้นคนเขียนเขาได้รับการดลใจจากพระเจ้านะครับให้ตอบคำถามในเวลาที่เขายังไม่สามารถจะเข้าใจอะไรได้ทั้งหมดว่า เราอย่าปากดักด่าว่าพระเจ้าเราเป็นเพียงสิ่งสร้างของพระเป็นเจ้านะครับ เราจะไปสอบสวนและคาดคั้นเอาจากพระเจ้าได้อย่างไร ดังนั้นผู้เขียนจึงให้มีฉากที่พระเจ้าตรัสถามโยบเพื่อโยบจะได้คิดได้ถึงสิ่งนี้และพระเจ้าตรัสถามโยบว่าอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากเพียงใด ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสักแค่ไหน แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราจะต้องแลกกับครอบครัวที่แตกสลาย วันนี้ คุณมีความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัวของคุณมากแค่ไหน ถามตัวคุณเองแล้วหรือยัง สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ห่วงใยคุณเสมอ
หนังสือโยบเป็นหนังสือที่ลึกซึ้งนะครับเขียนเป็นบทละคร แล้วก็ในขณะที่เพื่อนสามคนพยายามจะชี้ให้เห็นว่าโยบต้องไปทำบาป และโยบก็ไม่เข้าใจว่าเขาไม่ได้ทำอะไรทำไมชีวิตเขาได้รับผลร้ายแบบนี้นะครับแล้วบางครั้งก็มีบทที่โยบน้อยเนื้อต่ำใจต่อว่าพระเป็นเจ้านะครับ ผู้เขียนก็เลย ใส่คำพูดลงมาในปากของโยบนะครับทำนองว่าต่อว่าพระเจ้าแล้วก็พระเป็นเจ้าก็ทรงตอบโยบนะครับตอบโยบว่า เธอเป็นเพียงสิ่งสร้าง เธอไม่สามารถจะไปตัดสินพระเจ้าได้หรอกสิ่งที่เกิดขึ้นเธอไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง แล้วพระเป็นเจ้าตรัสตอบโยบบอกว่า ผู้ใดปิดประตูขังทะเลไว้ เมื่อทะเลคลอดออกมาจากครรภ์ ท่านอยู่ที่ไหนเมื่อเราสร้างเมฆให้เป็นเสื้อ และสร้างความมืดทึบเป็นผ้าอ้อมของทะเล เมื่อเรากำหนดเขตและวางด่านปิดประตูให้ทะเลพูดว่า เจ้ามาได้ไกลแค่นี้อย่าเลยไปอีก คลื่นคะนองของเจ้าจะหยุดเพียงแค่นี้ เราจะเห็นได้ว่าหนังสือโยบนี้เป็นหนังสือที่ลึกซึ้งนะครับคนโบราณเขาบอกว่าเธออยู่ที่ไหนตอนที่พระสร้างทะเลสร้างเมฆให้เป็นเสื้อของทะเลตอนที่มันเกิดมานะครับแล้วก็ให้ความมืดทึบเป็นผ้าอ้อมของทะเลโอ้โหนี่เป็นกวีโดยแท้เลยครับมองว่า ทะเลมันเกิดมานะตอนมันเกิดมามันเหมือนเด็กทารก พระเป็นเจ้าทรงให้เมฆเป็นเสื้อวันที่ท้องฟ้างดงามท้องทะเลเมฆสวยมากเลยเหมือนกับเสื้อผ้าของทะเล แล้วก็ความมืดทึบตอนกลางคืนเป็นผ้าอ้อมที่ทะเลเกิดมาแล้วตอนทะเลเกิดมาน่ะเธออยู่ไหน เธอจะมาพูดใหญ่พูดโต เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดเขตและ วางดานปิดประตูให้ทะเลแล้วพระเป็นเจ้าปิดประตูบอกว่ามาได้แค่นี้แล้วในวันที่คลื่นลม รุนแรงพอเราสวดขอแล้วพระเป็นเจ้าให้มันสงบ พระเป็นเจ้าบอกมาได้แค่นี้ เจ้ามาได้ไกลแค่นี้อย่าเลยไปอีกคลื่นคะนองของเจ้าจะหยุดเพียงแค่นี้ ภาษาที่ใช้เหมือนบทกวีเปรียบเทียบว่าทะเลเมื่อเริ่มต้นคลอดออกจากท้องพ่อท้องแม่นะครับออกจากท้องแม่นะครับก่อนจะออกมาใครสามารถขังน้ำทะเลไว้ได้ ซึ่งบอกว่ามีบางอย่างในโลกนี้เกินความเข้าใจเกินความควบคุมสติปัญญาของเราที่จะอธิบายสิ่งเหล่านี้ได้ นั่นก็เพราะเราเป็นเพียงสิ่งสร้างและย่อมต้องมีพระผู้สร้างพระเจ้าผู้ทรงอธิบายสิ่งเหล่านั้นได้เพราะพระองค์ทรงสร้างมัน และทรงบังคับสิ่งสร้างให้อยู่ใต้อำนาจของพระองค์ได้ เหมือนกับชาวประมงผู้เฒ่าหรือนายพลกัปตันเดินเรือผู้มีประสบการณ์ พวกเขาไม่เคยไว้ใจในความเชี่ยวชาญของตนเองหรือประสบการณ์มากมายที่สั่งสมมาเมื่อต้องเผชิญคลื่นลมในมหาสมุทร พวกเขารู้ว่าเราไม่สามารถสยบพายุ บ้าคลั่งในทะเลได้ แต่พระเจ้าทรงทำได้คนที่เขาผ่านชีวิตเดินเรือมาจนกระทั่งผมขาวทั้งหัวแล้วเขาจะรู้ความจริงข้อนี้ดี บทอ่านที่หนึ่งจึงนำเราไปสู่บทพระวรสารของนบุญมาระโกนะครับเราไปวัดเราฟังโยบในบทอ่านที่หนึ่งกำลังจะนำไปสู่บทพระวรสารนบุญมาระโก การเดินทางอยู่เสมอเป็นการไม่หยุดนิ่งในการกระทำพระภารกิจเทศสอนของพระเยซูเจ้าพระองค์เดินทางตลอดเลย เย็นวันเดียวกันนั้นพระเยซูเจ้าทรงตรัสสั่งบรรดาศิษย์ว่าเราจงข้ามไปทะเลสาบฝั่งโน้นกันเถิด บางครั้งการลงเรือไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบก็เป็นเวลาพักผ่อนจากการงานพระเยซูเจ้ากับลูกศิษย์เหนื่อยนะครับพระเยซูเจ้าเป็นผู้เทศสอนทั้งวัน จะพักผ่อนตอนไหนล่ะครับ ก็ลงเรือพอลงเรือปั๊บ ไม่มีใครมาแล้วพระองค์อยู่กับลูกศิษย์ เราเหนื่อยบางทีพอเราเหนื่อยเราก็ขับรถ ออกไปจบ คนที่จะมาติดต่อคนที่จะพุ่งเข้ามาหาเราก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการขับรถสำหรับบางคนก็เป็นการพักผ่อนเปิดวิทยุฟังเปิดเพลงฟัง เพราะฉะนั้นบางครั้งการลงเรือไปอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบก็เป็นเวลาพักผ่อนจากการงาน เพราะสามารถตัดความวุ่นวายจากฝูงชน เมื่อล่องเรืออยู่กลางทะเลสาบได้ชั่วขณะหนึ่งก่อนที่จะเริ่มงานเทศสอนอีกครั้งเมื่อไปถึงฝั่งโน้น แต่ครั้งนี้แทนที่จะได้พักผ่อนปรากฏว่าเกิดคลื่นลมพายุโหมกระหน่ำเรือ ลูกศิษย์ก็ตะโกนว่าพระอาจารย์พระองค์ไม่สนพระทัยที่พวกเรากำลังจะตายอยู่แล้วหรือ เราจะเห็นได้ว่าปฏิกิริยาของสิ่งสร้างคือเรามนุษย์มีความตกใจกลัวเพราะเรารับมือกับคลื่นลมไม่ไหว แม้อัครสาวกหลายคนจะเป็นชาวประมงอาชีพก็ตาม ตรงกันข้ามปฏิกิริยาของพระเจ้าพระผู้สร้างนั้น ไม่เหมือนเรา คลื่นซัดเข้าเรือจนน้ำเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้วพระองค์บรรทมหลับ หนุนหมอนอยู่ที่ท้ายเรือ พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและบรรดาอัครสาวกก็จะได้รับรู้ได้สัมผัสความเป็นพระเจ้าของพระองค์ยิ่งวันยิ่งชัดเจนขึ้น ในเมื่อสาวกต่อว่าพระอาจารย์พวกเราจะตายอยู่แล้วไม่สนใจเลยเหรอน้ำจะท่วมเราอยู่แล้ว พระองค์ทรงลุกขึ้นบังคับลมตรัสสั่งทะเลว่าเงียบสิ จงสงบลงเถิดลมก็หยุดท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่ง และพระองค์ตรัสถามเขาว่า ตกใจกลัวเช่นนี้ทำไม ท่านยังไม่มีความเชื่อหรือ บรรดาอัครสาวกได้เรียนรู้ จากพระเจ้าผ่านพระฤทธานุภาพที่ทรงบังคับคลื่นลมได้ของพระเยซูเจ้า แต่มนุษย์เรียนรู้จากพระเจ้าผ่านทางประสบการณ์การไม่สามารถบังคับอารมณ์เกรี้ยวกราดของทะเลคลื่นลมยามบ้าคลั่ง พวกเราเลยรู้ว่าเราเล็กน้อยต่ำต้อยแค่ไหนเมื่อมีคลื่นสึนามิ ถาโถมเข้าสู่ฝั่ง เมื่อภูเขาไฟระเบิดเถ้าธุลีขึ้นไปบนท้องฟ้า พ่นลาวาเหลวร้อนระอุแผ่ไปตามพื้นดิน เราทำได้แต่วิ่งหนีและมองดูปรากฏการณ์เหล่านี้ด้วยความสงบเสงี่ยมเจียมตัว หรือยืนแข็งทื่อด้วยความตื่นตระหนก ด้วยรู้ว่าเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความควบคุมของเรามนุษย์ พลันคิดได้ว่าพระเจ้าเท่านั้น ที่ทรงควบคุมสิ่งสร้างของพระองค์ได้ และสารภาพออกมาเหมือนบรรดาอัครสาวก ในตอนจบพระวรสารวันนี้ว่า เขาเหล่านั้นกลัวมาก พูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ลมและทะเล จึงยอมเชื่อฟังเช่นนี้ เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ความรักไม่อิจฉา ความรักไม่หยิ่งจองหอง ความรักไม่ช่างจดจำความผิด ความรักไม่ประพฤติผิด ความรักพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ เราทุกคนมีความรัก แต่เราเข้าใจคำว่ารักมากแค่ไหน สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณค่าของความรัก
เราจะเห็นได้ว่าหนังสือโยบนะครับนำมาสู่บทพระวรสารและบุญมาระโกที่พระเยซูเจ้าทรงบังคับคลื่นลมเนี่ย เป็นขุมทรัพย์นะครับไปวัดถ้าเราฟังแล้วเราเข้าใจเราก็อิ่มใจขอบคุณพระเป็นเจ้าทรงเลี้ยงอาหารเราด้วยพระวาจาของพระองค์นะครับ เรามาถึงบทอ่านที่2นะครับนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2นะครับ อาจให้ข้อคิดแก่เราว่าแม้พระเจ้าจะทรงเป็นพระผู้สร้างโลกจักรวาล ทรงฤทธานุภาพบังคับคลื่นลมอย่างผู้ทรงอำนาจ แต่พระองค์ทรงใช้อำนาจอันมหิทธานุภาพของพระองค์นั้น ถ่อมองค์ลงมาบังเกิดในโลกนี้ พระองค์เป็นพระผู้ทรงบังคับคลื่นลมเป็นเจ้าของจักรวาลทั้งปวง แต่พระองค์ทรงแสดงความสุภาพถ่อมตนลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ผู้ซึ่ง ยากจนต่ำต้อยมนุษย์ผู้ซึ่งเจอคลื่นลมแล้ว ทำอะไรต่อไม่เป็น พระเยซูเจ้าทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไถ่บาปเราทั้งมวลให้รอดพ้นจากบาป เราจึงเป็นเหมือนคนโง่เขลาที่ไม่เข้าใจความรักที่พระเจ้าทรงใช้มหิทธานุภาพของพระองค์เพื่ออะไร เราเคยพิจารณาพระเยซูเจ้าตามมาตรฐานของโลก บางทีชาวยิวอาจจะดูหมิ่นพระเยซูเจ้าบอกไหน เป็นพระบุตรพระเจ้าลงมาจากกางเขนช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยโจรสองคนให้รอดแล้วทำอัศจรรย์ให้เราดูสิ บางทีเราใช้มาตรฐานของโลกไหนอาณาจักรของพระองค์ ทหารของพระองค์อำมาตย์ของพระองค์รถรบของพระองค์อยู่ไหน เราเอามาตรฐานอาณาจักรของโลกมาตัดสินอาณาจักร มาตัดสินพระเยซูเจ้าอาณาจักรของพระเป็นเจ้าอาทิตย์ที่แล้วเราก็ฟังแล้วว่าอาณาจักรของพระเป็นเจ้าไม่ได้เป็นแบบอาณาจักรของโลก อาณาจักรของพระเป็นเจ้าเป็นอาณาจักรที่ พระเป็นเจ้าทรงควบคุม ไม่ได้เกิดจากพลัง ทหาร เพราะฉะนั้น เราเหมือนคนโง่ที่ไม่เข้าใจความรักที่พระเจ้าทรงใช้มหิทธานุภาพของพระองค์เพื่ออะไร เราเคยพิจารณาพระเยซูเจ้าตามมาตรฐานของโลก ผู้ประหารพระเยซูเจ้าคิดว่าพระองค์เป็นเพียงช่างไม้แห่งนาซาเรต ผู้ไม่สามารถพาพวกเขาไปปฏิวัติโรมันได้นี่มาตรฐานของโลกคือเธอต้องพระองค์ต้องพาพวกเขาเนี่ยไปรบไปชนะไปปฏิวัติพวกโรมันให้สำเร็จ เขาเอามาตรฐานการเป็นชาติมหาอำนาจแบบความคิดฝ่ายโลก มาตัดสินคำสอนของพระเยซูเจ้า และบุญเปาโลก็เลยเขียนบอกว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะไม่พิจารณาผู้ใดตามมาตรฐานมนุษย์อีก แม้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยพิจารณาพระคริสต์เจ้าตามมาตรฐานมนุษย์ แต่บัดนี้เราจะไม่พิจารณาพระองค์ตามมาตรฐานนี้อีกต่อไป ดังนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์เจ้า ผู้นั้นก็เป็นสิ่งสร้างใหม่ สภาพเก่าผ่านพ้นไปสภาพใหม่เกิดขึ้นแล้ว การหันกลับมารักพระเจ้าจึงเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีทั้งปวง เธอจะเอามาตรฐานของโลกมาตัดสินพระเยซูเจ้า แล้วเรามีชีวิตอยู่ในโลกทุกวันนี้เรามีค่านิยมทางโลกเราถูก แฟชั่นถูกอิทธิพลทางความคิดของฝ่ายโลกครอบงำ แล้วจะเอามาตัดสินพระเป็นเจ้า วันหนึ่ง นะครับเราเจอคลื่นลมแล้วเราจะตายอยู่กลางทะเลแล้วเราถึงจะคิดได้การหันกลับมารักพระเจ้าจึงเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีทั้งปวงนี่นะครับการหันกลับมารักพระเจ้าจึงเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีทั้งปวง เพื่อผู้ที่มีชีวิตจะได้ไม่มีชีวิตเพื่อตนเองอีกต่อไป แต่มีชีวิตเพื่อพระองค์ผู้ได้สิ้นพระชนและทรงกลับคืนพระชนชีพเพื่อพวกเขา เขาต้องกลับมาหาพระเจ้า วิธีเดียวที่เราจะพบพระเจ้า ขณะที่ผู้คนถกเถียงด่าว่ากันในเรื่องศาสนาผมยอมเป็นคนโง่ในความสงบกับองค์พระเจ้า ตามความเชื่อที่หล่อเลี้ยงชีวิตมาได้จนถึงวันนี้ ศาสนาที่แท้จริงคือศาสนาที่ทำให้มโนธรรมสงบ ขณะแหงนหน้าขึ้นมองดูพระแท่นบูชา มีเพียงพระเจ้าและเราสองคนเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับใครเลย พระเจ้าทรงทำให้เราเห็นตัวตนชัดเจนขึ้นว่าเราเปลือยเปล่าไม่มีคุณค่าอะไร เมื่อถอดเครื่องประดับตกแต่งร่างกายออกไป มีเพียงพระเจ้าเท่านั้น ที่ทรงห่มคลุมร่างกายของเราเสียใหม่ ด้วยพระเมตตาของพระองค์ พอชีวิตสบายเราก็เริ่มปัดพระเจ้าออกไป พอเราไม่มีพระเจ้าเราก็ไม่สบายใจ เราจึงเริ่มหาเหตุมาปลอบใจตนเองด้วยการวิจารณ์พระเจ้าและศาสนา พระเจ้าไม่ทรงกล่าวโทษเราเลย นั่นจึงเป็นเหตุให้เราคิดว่าไม่มีพระเจ้า พระเจ้าไม่ทรงทำให้ลิ้นเราเป็นใบ้นั่นเป็นเหตุที่เราคิดว่าพระองค์ไม่ทรงฤทธิ์ ลึกๆแล้วเราทุกคนรอคอยวันนั้น วันที่เราจะกลับเข้ามารู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง เพราะใจเราวนเวียนอยู่กับพระเจ้า เพียงแต่แสดงออกแบบคนหยิ่งจองหอง วิธีเดียวที่จะพบพระเจ้า คือการโน้มศีรษะลงกราบ แด่พระองค์ วิธีเดียวเลยนะครับใครอยากจะรู้จักพระเจ้าวิธีเดียวเลย ลูกต้องเข้ามา โน้มศีรษะลง กราบ ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ฉากด้านหลังของพ่อเป็นพระแท่นบูชาแล้วก็มีพระรูปพระเยซูเจ้า ทรงถึกตรึงกับไม้กางเขน พระฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็คือทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไถ่บาปเราทุกคนครับ พ่อจึงขออ่านประโยคสุดท้ายในบทกวีนี้นะครับ วิธีเดียวที่เราจะพบพระเจ้า คือการโน้มศีรษะลงกราบ ถวายเกียรติแด่พระองค์ สวัสดีครับ